สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์หลักแก้วอมโรสถในรายการออมสินความคิด ครับออมสินความคิดวันนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคำสอนของชาวมังกรหรือชาวจีนนะครับเป็นคำคมคำพูดสั้นๆสุภาษิตคำพังเพยเล็กๆน้อยๆเอามาฝากกันนะเพื่อฟังแล้วมันจะเกิดไอเดียเกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ก็ น้อมนำไปปฏิบัตินะ เขาบอกว่าหนังสือคือยาวิเศษสำหรับหัวใจสั้นนิดเดียว แต่ว่าขยายความหน่อยทำไมหนังสือคือยาวิเศษสำหรับหัวใจ สำหรับผมเองหนังสือนี่ก็คือของวิเศษสำหรับชีวิตตัวเองคือชอบอ่านคือคนเราเนี่ยอยากจะรู้จักประธานาธิบดีลิงคอล์นเราเกิดไม่ทันเราก็อ่านหนังสือเราอยากจะรู้ว่าสมัยพุทธกาลเนี่ยเกิดอะไรขึ้นก็อ่านพระไตรปิฎก เราอยากจะรู้ว่าพระนเรศวรพระเจ้าตากพระนารายณ์ กู้ชาติยังไงทำยังไงเราเกิดไม่ทัน เราก็อ่าน ประวัติศาสตร์ศึกษาหาความรู้ได้นี่ก็คือหนังสือ บางคนเป็นโรคภัยไข้เจ็บหนังสือเรื่องเกี่ยวกับแพทย์พยาบาลหรือว่าเรื่อง โรคต่างๆในร่างกายเดี๋ยวนี้มีหนังสือขายเยอะไปหมด หนังสือบันเทิงเริงรมหนังสืออะไรก็ได้มันเป็นยาวิเศษสำหรับหัวใจเพราะฉะนั้น เราอยากจะได้ระบบได้ความรู้อะไรก็อ่านจากหนังสือถึงแม้เดี๋ยวนี้จะมีเว็บต่างๆเหล่านี้ทั่วโลกนั้นก็เป็นองค์ประกอบ ส่วนหนึ่งที่ทำให้เราอ่านหนังสือง่ายขึ้นแต่ว่าการอ่านจริงๆต้องอ่านจากหนังสือ ผมนี่ยืนยันได้เลยว่าแม้จะเข้าเว็บอะไรต่างๆบางทีก็ต้องถอดออกมาเป็น ที่อ่านง่ายๆขึ้นคืออ่านหนังสือแล้วมันสบายใจพกพาติดตัวไปไหนมาไหนแล้วก็ไม่ต้องเสีย สายตาด้วยเพราะฉะนั้นหนังสือคือยาวิเศษสำหรับหัวใจ เรื่องคุณธรรมความรู้ เรื่องการ์ตูนสอนแม้กระทั่งในทางทหารเนี่ยเขาก็จะสอนวิธีขั้นตอนอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเอาจากหนังสือจากภาพวาด หรือแม้การ์ตูน ชาดกการ์ตูนเกี่ยวกับที่เขาจะมาทำเป็น หนังเป็น ภาพยนตร์หรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็มาจากหนังสือส่วนใหญ่เรารู้จักสุนทรภู่ก็ด้วยการอ่านหนังสือ ตอนท่านที่ไป ท่องยุทธจักรทั่วประเทศได้เขียน อะไร ไปนู่นมานี่ก็เขียนบทเขียนกลอนเขียน นิราศ ไม่ว่านิราศ พระพุทธบาทนิราศอะไรต่างๆเนี่ยทำให้เราเรียนรู้ในสมัยก่อนมันเกิดอะไรขึ้น เพราะหนังสือเนี่ยเป็นยาวิเศษจริงๆเราต้องศึกษาไปเรื่อยๆค้นคว้าหนังสือมีเป็น108 พันประเภทเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย หนังสือโจ๊กก็มีตลกปกฮาก็มีหนังสือสอนก็มี หนังสือสำหรับธรรมะสำหรับบำรุงหัวใจโดยเฉพาะเนี่ยยาบำรุงหัวใจก็คือหนังสือธรรมะธรรมะเนี่ยอย่าเข้าใจว่าโอ้จะต้องเป็นภาษาบาลีไม่ใช่ มันมีหลากหลายคนที่เขาเขียน นักเขียนทั้งโลกเลยเขาก็เขียนธรรมะเหมือนกันแต่ในแง่มุมของเขาไงอย่างของจีนเขาก็มีธรรมะของขงจื้อเหลาจื้อหม่อจื้อหรืออาหารเฟยจืออะไรเนี่ย ก็ได้ศึกษาเนี่ยอยากรู้เรื่องราวของสามก๊กมันเกิดอะไรขึ้นอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ยก็ดูในหนังสือมันฉะนั้นหนังสือนี่มันคือยาวิเศษสำหรับหัวใจนี่ก็มาฝากกัน ให้ไปอ่านดูเหอะเล่มเล็กเล่มน้อย ถุงกล้วยแขกหรืออะไรต่างๆที่มันหล่นๆอยู่ถ้าไปหยิบดูแล้วมันมีสาระเป็นคำคมหรืออะไรต่างๆจดไว้หน่อยก็ดีผมอ่านมาตั้งแต่ สมัยเด็กๆแล้วอ่านแล้วบางทีได้ข้อคิดก็จดไว้จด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 จนกระทั่งเป็นรูปเป็นเล่มเลยได้ทำหนังสือแจกจ่ายมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยหนังสือเป็นยาวิเศษให้อ่านหนังสือกันคนไทยจะอ่านหนังสือน้อย ชอบฟังแต่อ่านเนี่ยดีกว่าฟังอะไรทั้งสิ้น มันเป็นตัวของเราเองเหมือนผมเนี่ย อ่านมาเสร็จ หนึ่งขั้นตอนที่หนึ่งอ่านตอนที่สองไปเล่าให้เพื่อนฝูงฟังสองแล้วอันที่สามบางทีผมเองก็ไปบรรยายก็พูดซ้ำแล้วซ้ำอีก4เที่ยว5เที่ยวเป็นร้อยๆเที่ยวมันก็เลยทำให้สมองเราเนี่ยมีการจดจำเรื่องราวต่างๆโดยเฉพาะนิทานสำหรับเด็กหรือว่าประวัติศาสตร์สำหรับเด็ก มีหมดสำหรับผู้ใหญ่เรื่องราวต่างๆวิธีการจัดการวิธีมนุษยสัมพันธ์เป็นยังไงนี่ก็คือหนังสืออ่านจากหนังสือนะครับ อีกวรรคหนึ่ง ของ ชาวจีนเขาบอกว่า10 ปีปลูกต้นไม้100 ปีปลูกสร้างคน คือเขาก็พยายามเปรียบเทียบว่า10 ปีเนี่ยมาปลูกต้นไม้อะไรได้เยอะแยะเลยปลูกผักกาดผักคะน้าก็แค่ไม่กี่เดือนก็ได้กินมะม่วงมะอะไรเนี่ยก็หลายปีหน่อยแต่ถ้าเกิดมากขึ้นไปก็เป็นต้นโศกต้นลักเต็งลังต้นสักอะไรต่างๆเนี่ยนี่คือเขาเปรียบเทียบ10 ปีเนี่ยปลูกต้นไม้100 ปีเนี่ยปลูกสร้างคน เห็นไหมสร้างคนเนี่ย generation หนึ่งหรือ2 generation เนี่ยไม่ใช่สร้าง5 ปี10 ปีเป็น100 ปีบางทีก็ยากด้วย ก็เราดูใกล้ๆบ้านเราเนี่ย สิงคโปร์นี่ไม่ถึง100 ปีเลยเห็นไหมเริ่มสร้างคนมาจาก เชื้อชาติไหนก็ไม่รู้เยอะแยะมารวมตัวกันหลีกวนยูเป็น นายกรัฐมนตรีก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือใส่กฎหมายใส่หลัก คุณธรรม เข้ามาในจิตใจของคนสิงคโปร์สิงคโปร์ก็เติบโตทั้งด้านเศรษฐกิจการเมืองการปกครองเรียบร้อยนะฮะนั่นคือเรื่องราวที่บอกว่า10 ปีเนี่ยปลูกต้นไม้แต่100 ปีปลูกสร้างคน สำคัญที่สุดคือสร้างคนเพราะนั้น ชาติใดก็แล้วแต่สร้างคน แล้วชาตินั้นจะอยู่ยาวถ้าชาติใดไม่สร้างคน คนนี่ถ้าไม่สร้างก็คือการทำลายนั่นแหละปล่อยเขาอยู่เฉยๆนี่ก็ทำลายคนในแต่ละรุ่นที่หมดไปเนี่ยถ้าไม่ได้ทิ้งอะไรไว้เลยไอ้รุ่นต่อมามันก็จะไม่มีอะไรที่จะได้เรียนรู้ นะเรียนรู้ว่าเอ๊ะสมัย พ่อขุนรามเนี่ยเขาสอนอะไรกันสมัยพระนเรศวรสมัยพระนารายณ์เนี่ยฝรั่งมังค่าเข้ามาเยอะแยะเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นตรงนี้แหละครับ เราจะได้เห็นว่าฝรั่งเนี่ยเขาเจริญก่อนเราก็จริง นะเราก็ได้เรียนวัฒนธรรมส่งคนไปเรียนเมืองนอกเมืองนาก็เยอะ แต่กลับมาก็ยังไม่สามารถที่จะสร้างแต่เราไม่จำเป็นต้องสร้างแบบเขา ภูมิสังคมมันไม่เหมือนกันประเทศไทยเราเนี่ยมันมีสภาพแวดล้อมดีในน้ำมีปลาในนามีข้าว มีความอุดมสมบูรณ์เพียงแต่ให้มีระเบียบมีวินัย แล้วก็ทำงานอย่าได้ขี้เกียจนะลุกขึ้นมาต่อสู้เหมือนเกาหลีเหมือนญี่ปุ่นเหมือนจีนเขานี่แหละ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือ เรื่องราวสั้นๆนะฮะคำเรียกคำพังเพยบางทีก็เป็นสุภาษิตนะ100 ปีอันนี้มันก็มาจาก ขงจื้อท่านก็พูดบ่อยนะว่าหากว่าจะใช้เวลาแรมเดือนก็ปลูกผักนะใช้แล้วเวลาแรมปีก็ปลูก มะทั้งหลายมะม่วงมะอะไรเนี่ยใช้เวลาเป็น10 ปีหลายปีก็ปลูกพวก ไม้ยืนต้นต้นโศกต้นสักแต่ถ้าจะสร้างคนต้องใช้เวลาเป็น100 ปีเนี่ยก็มาจากคำพูดของขงจื้อเขาก็ เอามาเป็นคำพังเพยคำคมหรือว่าคำสอนใจถ้าเราได้ข้อคิดอย่างนี้เราก็รู้ว่าการสร้างคนมันยากเขาจึงไม่ค่อยอยากสร้าง นะคือ อยู่ไปวันๆหนึ่งมีเงินมีทองมีครอบครัวมีบ้านมีรถแล้วก็ตายจากไปไม่ได้ทิ้งอะไรไว้เลยชาวบางระจันเนี่ยไม่ได้รวยเลยสักคนหนึ่งนะขุนสันพันเลืองนายดอกนายทองแก้วนายเหม็นนายอินเขาต่อสู้เพื่อบ้านเพื่อเมืองแล้วก็อายุก็ยัง30ต้นๆแล้วก็จากโลกนี้ไปเพื่อให้แผ่นดินไทยอยู่รอดปลอดภัยเห็นไหมนี่คือคนที่มีคุณภาพ ถึงไม่ได้เป็นทหารไม่ได้มีได้รับการฝึกแต่เมื่อศัตรูมาถึงด้วยสำนึกหน้าที่ของความเป็นไทยก็ต่อสู้ นะถ้าเราอ่านวีรชนวีรกรรมของแผ่นดินเนี่ยเราจะได้เห็นบุคคลพวกนี้ เต็มไปหมดเลยนะผมก็เคยทำหนังสือแจกจ่ายไปนะพวกขุนพลแก้วแผ่นดินสยาม วีรชนคนต้นแบบอะไรพวกนี้เราเห็นได้เรารู้ว่าเขาลำบากขนาดไหนเขาไม่ได้มากินข้าวร้อนนอนตื่นสายเหมือนกับพวกเราทุกวันนี้นะครับ อีกวรรคหนึ่งคำพังเพยคำคมของชาวจีนเขาบอกว่า หยกหากไม่ผ่านการเจียระไน ก็จะไม่กลายเป็นเครื่องอัญมณี หยกหากไม่ผ่านการเจียระไนก็จะไม่กลายเป็นเครื่องอัญมณี อันนี้สอนอะไรครับ สอนว่าคนเราเนี่ยคือหยกเนี่ยถ้ามันเป็นปล่อยไว้เฉยๆเนี่ยมันก็คือหินธรรมดาอยู่ตามป่าเขาลำเนาไพรไม่มีประโยชน์แต่ถ้าเอามาเจียเนี่ยเขาเรียกเจียเรือมาตกแต่งมาปรับปรุงมันก็จะกลายเป็นอัญมณีอล้ำค่าเพชรก็เหมือนกัน เพชรก็เหมือนกันเพชรก็เหมือนแร่ธาตุชนิดหนึ่งถ้าไม่เอามาเจียไม่มาเจียระไนเพชรมันก็จะเป็นหินธรรมดาราคาถูกแต่พอมาเจียระไนเป็นเพชรเป็นหยก เนี่ยก็มีราคาแพงคนก็เหมือนกัน คนเราเนี่ยมาอยู่เฉยๆถ้าไม่ได้รับการศึกษาไม่ได้รับการฝึกฝนอบรมให้มีความรู้ความสามารถให้ทำประโยชน์ได้คนก็เหมือนกับไอ้คนแปลว่ามั่ว คนกาแฟคนโอวัลตินอะไรกินเนี่ยคนนี่แปลว่ามั่ว <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นแต่ถ้า คนเนี่ยที่เราอยู่กันทุกวันเนี่ยสามารถได้รับการฝึก หลายคนบอกคนเป็นสัตว์ประเสริฐมนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐจริงๆอ่ะมันไม่ประเสริฐถ้ามันไม่ได้รับการฝึก ถ้ามันได้รับการฝึกมันจะประเสริฐเพราะว่าคนเนี่ยขับเครื่องบินได้ขับรถได้ขับเรือได้สร้างบ้านแปลงเมืองได้สร้างรถลามาช้างโอ้ยมนุษย์นี่ทำได้108ไปนิพพานก็ได้ไปสวรรค์ก็ได้ไปวิมานชั้นไหนก็ได้เลือกเอาโดยการทำคุณงามความดีท่านต้องตีตั๋วไปนะตั๋วท่านคือทำทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนานั่นแหละตั๋วใบใหญ่ท่านสามารถทำได้ครบท่านก็ไปได้สูงขึ้นสูงขึ้น แม้แต่พระพุทธเจ้าเป็น เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเนี่ยยังต้องมา บำเพ็ญเพียรตั้ง6 ปี6 ปีเป็นพระอรหันต์แล้วก็ยังต้องมา สั่งสอนเวไนยสัตว์อีกสัก45 ปี เนี่ย หยกเนี่ยก็คือคนเราเขาเปรียบเทียบคนนั่นแหละอย่าไปอ่านว่าหยกไม่ผ่านเจียระไนไม่กลายเป็นอัญมณีแล้วก็จบ แสดงว่าท่านก็ไม่ได้เข้าใจถ้าเข้าใจก็คือเขาแปลงไอ้ความการเจียระไนคนเป็นเจียระไนหยกเจียระไนเพชร เพราะว่าทุกอย่างมันต้องเจียหรือแม้กระทั่งหินธรรมดาเนี่ยถ้าปล่อยไว้มันก็ไม่มีค่า แต่ถ้าเราไปแกะก้อนหินให้เป็นองค์พระพุทธรูปสวยงามก็กลายเป็นของที่มีค่ามาก จากราคา500กลายเป็น5 ล้านก็ยังได้ก็ด้วยการเจียระไนด้วยการสกัดด้วยการมนุษย์เหมือนกัน ถ้าปล่อยอยู่ไปวันๆราคาก็ถูก แต่ถ้าเกิดเอามาขัดสีฉวีวรรณให้รับการศึกษาที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมเขาก็จะกลายเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีเป็นผู้ว่าการเป็นอะไรต่างเป็นอธิบดี เป็นคนดีๆเนี่ยมันก็ทำให้สังคมมันดี ถ้าคนไม่ดีไม่ได้รับการเจียระไนมันก็ไม่มีผล ไม่มีผลดี มีแต่ผลร้าย เพราะนั้นในโลกนี้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ย สามารถที่จะทำอะไรได้เยอะแยะ เพราะเวลาตายไปแล้วเนี่ยก็อยากจะกลับเกิดเป็นมนุษย์นะเป็นมนุษย์เนี่ยทำบุญทำกุศลได้นะเป็นสัตว์เดรัจฉานทำไม่ได้ถึงแม้จะแมวน่ารักหมาน่ารักช้างเล่นอะไรต่ออะไรได้แต่จริงๆสัตว์เดรัจฉานพวกนี้มันก็อยากเกิดเป็นคน แต่ไอ้คนเนี่ยพอเกิดมาแล้วเนี่ยไม่สำนึกว่าเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมันยาก เมื่อเป็นมนุษย์แล้วทำคุณงามความดีตั้งจิตให้ดีเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนภพภูมิเราจากมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นอะไรต่างสุดท้ายกลับเป็นมนุษย์ชั้นดีก็สามารถปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้ นี่ก็คือเรื่องราวของ อะไรภาษิตคำสอน คำคมหรือว่าคำสอนของชาวมังกรหรือชาวจีนเอามาฝากกันครับวันละนิด จิตแจ่มใสนะครับนี่เรื่องราวดีๆเหล่านี้ก็มีมาฝากกันอย่างต่อเนื่องสำหรับวันนี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู ไม่รู้พระคุณแผ่นดิน หากทางไม่ทำลายถิ่น หากินไม่ทำ